ลดกันนำไปเลยนะครับจากราคาปกติ 5 ล้านกีบนะฮะวันนี้ไม่ขายนะครับ4 ล้านกีบก็ไม่ขายนะครับ3 ล้านกีบก็ไม่ขายนะฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยครับในราคาเพียง1,300,000 กีบครับและให้เพียง100 หน่วยเท่านั้นต่อวันนะครับดังนั้นนะครับซื้อ1เครื่องนะฮะแถมฟรีให้เลยนะครับกับโมงนะครับให้อีก1เรือนนะครับโมงของเราก็มีทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงนะฮะเลือกได้ครับว่าจะเอาของผู้ชายหรือของผู้หญิงแต่แบบนะฮะเราขออนุญาตให้เลือกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันสวยทุกแบบแล้วคนก็สั่งมาแต่ละวันนะฮะสั่งเยอะมากๆดังนั้นนะถ้ามัวแต่เลือกแบบอยู่เดี๋ยวของหมดนะฮะสวยทุกเรือนนะครับสวยทุกเรือนเราขออนุญาตแบบค้าๆกันไปนะฮะอ้าววันนี้นะครับซื้อมือถือรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะกล้องหลังดีไซน์อย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับกล้องหน้านะฮะก็ดีไซน์อย่างดีครับกล้องหน้านะครับมาดูนะครับกล้องหน้าความคมชัดถึง8ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็กล้องหลังนะฮะความคมชัดถึง13ล้านพิกเซลนะครับ ROM นะฮะ ROM คืออะไร ROM ก็คือการเก็บข้อมูลนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพวิดีโอภาพถ่ายนะฮะเก็บได้เป็นพันๆภาพเลยนะครับ ROM รุ่นนี้นะฮะให้มานะครับถึง128 กิกนะฮะแล้วก็แรมคืออะไรครับความแรงของแรมคือตัวขับเคลื่อนของมือถือหรือโทรศัพท์นะฮะต้องมีแรมที่แรงๆเอาไว้ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมได้เนี่ยท่านผู้ชมครับแรมต้องแรงถึง6 กิกะไบต์เลยนะฮะแบตเตอรี่นะฮะอึดอดทนมาก แล้วก็หน้าจอนะฮะหน้าจอใหญ่มากเลยนะครับนี่นะฮะเทียบเท่ากันดูนะครับดูหน้าจอนะครับเปิดไปพึบอย่างนี้นะฮะแล้วก็สไลด์ลื่นปื๊ดปื๊ดปื๊ดอย่างนี้นะครับหน้าจอใหญ่ถึง 6.5 นิ้วครับเขาสามารถโทรเข้าโทรออกได้อีก2ซิมเลยนะฮะและที่สำคัญนะครับการดีไซน์ของเขาสวยเลิศหรูอึดทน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 นี่ฮะไม่พังง่ายๆนะครับไม่พังง่ายๆนะครับและก็มีสวยทุกสีไม่ต้องมาเลือกเลยเอาสีนั้นสีโน้นสีนี้นะครับเพราะว่าเขาสวยทุกสีครับเมื่อใส่เคสไปแล้วนะฮะมันก็จะบังสีแล้วแหละนะฮะท่านผู้ชมครับและที่สำคัญนะครับตกก็ไม่พังง่ายๆนี่นะฮะดังนั้นนะครับการรับประกันของเขาดีมากเลยนะครับถ้าได้ไปใหม่ๆเพิ่งใช้ไปภายใน7วันแล้วเครื่องมีปัญหาเนี่ยพ่อแม่พี่น้องครับเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยและถ้าใช้ไปภายใน1ปีนะฮะเครื่องมีปัญหาเนี่ยเขาก็ซ่อมฟรีค่าแรงให้เลยนะครับเอาละครับไม่ต้องไปโอนเงินที่ไหนด้วยนะครับใครอยากได้รีบทักข้อความมาหรือโทรมาสั่งซื้อที่เบอร์ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้เลยนะครับเราจะส่งของไปให้ที่บ้านนะฮะแล้วให้ท่านนะครับไปรับสินค้าที่ขนส่งใกล้บ้านของท่านคือรุ่งอรุณเท่านั้นนะฮะของเราเราจะส่งที่รุ่งอรุณเท่านั้นแล้วให้ท่านจ่ายเงินเลยนะครับจ่ายเงินที่ขนส่งเลยนะครับเมื่อจ่ายเงินเสร็จนะครับค่อยแกะกล่องดูว่ามันตรงปกไหมแต่ชื่อเสียงของผมเนี่ยผมรับประกันด้วยเกียรติยศเอาหน้าผมมาออกสื่ออย่างเงี้ยผมไม่ยอมเสียชื่อเสียงครับต้องตรงปกแน่นอนนะครับเราถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานว่ามันตรงปกถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับดังนั้นใครที่สั่งซื้อแล้วคิดแล้วนะฮะตัดสินใจแล้ว รีบโทรมาก่อนที่จะหมดนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าท่านผู้ชมครับใครที่สั่งซื้อแล้วเนี่ยครับผมกราบขอบคุณมากที่ท่านรักและศรัทธาในตัวผมนะฮะสั่งซื้อกันมามากมายเราให้แค่วันละ100 เครื่องเมื่อสั่งซื้อแล้วนะครับท่านต้องไปรับของด้วยนะครับถ้าท่านสั่งแล้วเราไปส่งให้แล้วแล้วท่านไม่รับเนี่ยมันจะบาปนะฮะเพราะว่าค่าขนส่งเนี่ยเขาก็จะมาเก็บเงินกับเรานะครับน้องๆพนักงานก็จะตกงานน้องๆพนักงานเนี่ยเงินเดือนเขาก็น้อยอยู่แล้วเขาอุตส่าห์ส่งไปให้เพราะว่าท่านสั่งเราก็รีบส่งไปแหมด้วยความดีใจปรากฏท่านไม่ออกไปรับอย่างเงี้ยท่านจะบาปกรรมดังนั้นท่านอย่าได้สร้างเวรสร้างกรรมนะฮะการบริการของเรานะครับมีการรับประกันถึง1 ปีท่านสบายใจได้สินค้าของเราตรงปกครับเลอะเทอะไร้สาระเราไม่ขายนะฮะดูการทำงานเนี่ยฮะนี่นะฮะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะฮะได้หมดเกมก็เล่นแบบเล็กๆน้อยๆนะฮะดูหนังฟังเพลงเล่นเกมเล็กๆน้อยๆได้เป็นเครื่องสำรองในยามที่เครื่องหลักเรามีปัญหาได้อย่างมั่นใจครับเราไปกินเราไปเที่ยวหมดเงินยิ่งกว่านี้แต่วันนี้ถ้าท่านเห็นว่าสวยเห็นแล้วดีเห็นแล้วอยากได้ อยากให้รางวัลชีวิตรีบมาเป็นเจ้าของด่วนวันนี้ก่อนที่จะหมดนะฮะ ฟังใหม่นะครับจากราคาปกติ5 ล้านกีบวันนี้ครับ4 ล้านไม่ขาย3 ล้านแพงไปที่สปป.ลาวลิขสิทธิ์เอาไปเลยครับที่เพจนี้เพจเดียวนะฮะให้เป็นเจ้าของไปเลยครับในราคาเพียง1,300,000 กีบฟรีจัดส่งไม่ต้องเสียอะไรแล้วแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะฮะดังนั้นนะครับใครบอกให้ไปโอนเงินไม่ต้องเชื่อนะฮะนี่ครับไหลลื่นปื๊ดๆเลยใครบอกให้โอนเงินไม่ต้องเชื่อเราส่งไปเก็บเงินที่บ้านกับขนส่งรุ่งอรุณใกล้บ้านท่านเท่านั้นซื้อ1เครื่องแถมฟรีนาฬิกาอีก1เรือนนาฬิกาหรือโมงที่พี่น้องสปป.ลาวรู้จักเนี่ยนะท่านผู้ชมครับเราแถมให้ฟรีไปนะครับอีก1หน่วยหรืออีก1เครื่องให้ไปเลยครับเรียกว่าซื้อมือถือ1เครื่องแถมฟรีนาฬิกา1หน่วยไปเลยนะครับจ่ายเงินแค่1,300,000 กีบฟรีจัดส่งทั่วประเทศคุณจะเป็นลาวสูงคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่คุณจะอยู่เวียงจันทร์หรือคุณจะอยู่หลวงพระบางจะอยู่ที่ไหนที่ไหนเราก็ส่งให้ถึงบ้านแล้วจ่ายเงินที่ขนส่งจ่ายเงินก่อนนะครับขอย้ำนะฮะจ่ายเงินเขาไปเลยเพราะผมรับประกันให้ขนาดนี้เนี่ยของแท้แน่นอนถ้าไม่ตรงปกผมเสียชื่อเสียงแน่นอนดังนั้นชื่อเสียงผมสำคัญพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวครับ ผมไม่ยอมเสื่อมเสียชื่อเสียงดูหน้าผมนะฮะหน้าผมออกสื่อขนาดนี้ ใครสั่งซื้อมา จะต้องตรงปกเปิดปุ๊บติดปั๊บสไลด์ง่ายๆนี่นะ ใครสั่งซื้อมาเพราะเขารักผมอยู่แล้วผมจะไม่ทำให้ผิดหวังไม่ต้องมาถามเลยนะซื้อกับผมที่เพจนี้เนี่ยตรงปกไหมตรงปกไหม ผมไม่เลอะเทอะไม่ไร้สาระไม่ยอมเสียชื่อเสียง ขอให้ท่านนะครับมั่นใจในตัวผม การรับประกันเนี่ยท่านผู้ชมซื้อไปภายใน7 วันเนี่ยถ้ามีปัญหา เปลี่ยนเครื่องใหม่ ถ้าภายใน1ปี ซ่อมฟรี ค่าแรงได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะ test ทดสอบกล้องให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายหน้าตัวเองเลยนะครับท่านผู้ชมปึ๊บ1 2 3ยิ้ม น่าแชะแล้วมาดู ปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหมฮะชัดมากหน้าใสหน้านวลหน้าเด็กมากออร่ามากเลยนี่นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะ test ทดสอบวิดีโอให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ test วิดีโอให้ดู สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวครับโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่นนี้นะครับคือรุ่น T16 นะฮะที่มีนะฮะมีขายที่ลาวที่เดียวคือที่เพจนี้เท่านั้นและต้องเห็นหน้าผมนะฮะจะมีการรับประกันอย่างมั่นใจว่าเป็นของแท้ตลาดเช้าไม่มีนะฮะที่ดงที่ด่านที่ไหนๆก็ไม่มีถ้ามีก็ของปลอมหมดการรับประกันก็ไม่ดีของเรามีตัวตนเป็นคนไทยไม่ใช่ของคนจีนนะฮะเป็นเครื่องจากประเทศไทยโดยตรงรับประกันครับซื้อ1เครื่องแถมฟรีเลยครับสำหรับมือถือ นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะว่ามันตรงปกอย่างดีนะฮะเอาละครับและก็ที่สำคัญนะครับการรับประกัน มั่นใจได้การซื้อของไปซื้อกับคนจีนเนี่ย การรับประกันไม่มีตัวตนหรอกครับแต่ผมภุชงค์ สิริธัญผลเจ้าของทีมิแต่เพียงผู้เดียวในสปป.ลาวเอามาให้พี่น้องสปป.ลาวได้ใช้ สั่งซื้อที่เพจนี้เท่านั้นนะที่อื่นปลอมหมดครับขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะฮะเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์นะครับพ่อแม่พี่น้องสปป.ลาวว่าเขาใช้มือถือทีมิแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ
สวยครับชอบมาก
ชอบสวยใช่ใช่
สวยครับสวยครับผมดู
เห็นแล้วชอบเลย
ครับผม
สวยงามค่ะสวยหรูค่ะ ชอบเลยชอบค่ะราคาก็โอเคค่ะ
ราคาย่อมเยาไม่ ปานกลาง สำหรับคนเบี้ยน้อย ก็ได้ซื้อได้
ราคาไม่แพงครับ ไม่แพงครับ